My mama told me when I was young, we're all born superstars.
สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคน พบกับครูเอ็ดดี้นะครับที่โรงเรียนกวดวิชาชลวัฒน์ครูชื่อสุธีวิสิทธิ์ชัยกุล ชื่อเล่นครูเอ็ดดี้
I'm beautiful in my way, 'cause I make no mistakes. I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't
ครูจบการศึกษามาจากสหรัฐอเมริกา ด้วยประสบการณ์ที่ครูใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนาน 12 ปี ครูได้ใช้ประสบการณ์ตรงนี้นะครับกลับมาสอนภาษาอังกฤษให้กับคนไทยเพื่อจะเตรียมตัวไปศึกษาต่อในระดับสูง เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นต้นสำหรับหลักสูตรภาษาอังกฤษที่เปิดสอนที่โรงเรียนกวดวิชาชลวัฒน์ของเราประกอบไปด้วย English สำหรับในการทำงาน ธุรกิจและการศึกษาต่อ และอีกหลักสูตร สำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับบุคคลทั่วไปก็คือการเดินทางไปศึกษาต่อต่างประเทศในระดับสูงทั้งในและต่างประเทศ ตรงนี้จะเป็นโปรแกรม International สำหรับ 3 เสาหลักที่ครูต้องการจะพูดตอนนี้ให้กับนักเรียนทั่วไปนะครับเพื่อจะเสริมกำลังใจในการเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษว่าอังกฤษนั้นไม่ยากเลย 3 เสาหลักนี้ก็คือ 1. โรงเรียนของเราเป็นกุญแจสำคัญในการไขปัญหาของนักเรียนทุกคนในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากยากให้เป็นง่าย 2. เราคือมืออาชีพครับ เรารู้ปัญหาของนักเรียนโดยตรงว่าจุดอ่อนของนักเรียนโดยตรงในการเรียนภาษาอังกฤษนั้นคืออะไร 3. เราคืออนาคตของนักเรียนทุกคนในการที่จะเสริมสร้างความรู้ภาษาอังกฤษเพื่อจะต้อนรับประชาคมอาเซียนในปี 2558 คำแนะนำนะครับสำหรับคนที่จะเรียนภาษาอังกฤษให้ดีขึ้น หรือ เก่ง ไม่ได้ยากครับ เพียงแต่ว่าให้นักเรียนทุกคนนะครับ ชอบอ่านอะไรฟังอะไร ขอให้สิ่งนั้นเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด สมัยนี้ง่ายครับโดยไม่ต้องลงทุนลงแรงมากเพียงเข้าเปิดเว็บไซต์แต่เว็บไซต์นั้นให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วเข้า ในสิ่งที่เราต้องการ จะอ่านจะฟังแต่สิ่งนั้นขอให้เป็นภาษาอังกฤษจะ save เวลาและ save ค่าใช้จ่ายอันนี้คือขั้นพื้นฐานที่ครูเอ็ดดี้จะแนะนำให้กับพวกเราที่ต้องการภาษาอังกฤษให้ดีขึ้นสำหรับเทคนิคในการเรียนการสอนของครูเอ็ดดี้นั้นไม่ได้ยากครับครูนะไม่ได้เพิ่มงานหรือการบ้านให้กับพวกเราครูจะสอนแล้วก็ให้ทำแบบฝึกหัดในชั้นเรียนชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงให้เสร็จตรงนั้นแล้วให้นักเรียนนำเอาเทคนิคตรงนั้นไปฝึกซ้อม ที่บ้าน ใช้เวลาในการฝึกซ้อม 10 นาที 15 นาทีก็พอครับ แต่ทุกวันโดยไม่มีวันหยุด นี่คือเทคนิคในการเรียนการสอนของครูเอ็ดดี้ไม่ได้ยากครับในการเรียนภาษาอังกฤษง่ายมากๆสำหรับนะครับในการติดต่อสำหรับครูเอ็ดดี้ ในหลักสูตรภาษาอังกฤษ โปรแกรม International ที่โรงเรียนกวดวิชาชลวัฒน์นะครับ แนะนำหรือติดต่อกับครูได้ตามที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่าง ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคราวต่อไป English is not difficult, it's only your effort. For those students who would like to know more about intensive English courses at our school, please contact ครู Eddie at this number or the website. Thank you very much and see you later.
I'm beautiful in my way, 'cause I make no mistakes. I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't hurt yourself and regret, just love.